นี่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 น้ำพริกหมึกกระจกร้านเดียวกันกับซอสกุ้งถังปิกาจูพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงเขาจะบอกว่าเฮ็ดมาจากวัตถุดิบอย่างดีพี่น้องใส่เคยไตอย่างดีมีทั้งเบิดเดี๋ยวสิแนะนำให้เบิ่งก่อนอันนี้จะเป็นน้ำพริกหมึกกระจกก็จะเป็นน้ำพริกหมึกบองปลาร้าเป็นหมึกสามรสแบบนี้ เดี๋ยวสิเปิดแล้วก็สิมากินให้เบิ่งเถอะละแล้วก็จะเป็นปลาร้าบวกกะปิพี่น้องนี่ นี่ น้ำพริกปลาหมึก นี่ปลาหมึกกะปิพี่น้องเป็ดขายแยกได้พี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้หมึกกะปิก็ไปกดเอาผู้ใดอยากได้หมึกบองปลาร้าก็ไปกดเอามีหลายรสแต่ว่ารับรองว่าแซ่บทุกรสอยู่ที่คนมักบ่มักปลาร้าหรือบ่ปลาร้าอันนี้จะเป็นหมึกกะปิพี่น้อง หมึกกะปิแล้วก็มีจับผักมาเป็นสวน บ่บ่ตักหลายเท่าแต่กินอย่างอื่นนำวันนี้มากับข้าวสวยร้อนๆจ้าพี่น้องโอ้ยหิวข้าวคักเมนูนี้แบบนี้แหวนเพชรนั่งมักคักเมนูผัก อืม
เอาตามความจริงเลย
ตามความจริงไม่อวย มีความหวาน หอมหอมของพริกเผาคือเกลือเครื่องแกง เผ็ด แต่รวมๆแล้วอร่อยอร่อย ไม่ไม่อวยอันนี้คือแซ่บก็บอกว่าแซ่บบ่แซ่บก็คือบอกว่าบ่แซ่บแต่ว่าที่แน่ๆเผ็ดแน่นอน อืมกินเข้าไปข้างบางไงนี่จริงๆแล้วเขาบ่เปิดน้ำพริกแต่ว่าของเพิ่นแซ่บแซ่บอีหลีพี่น้อง อืมออกหูเลยวะ อืม มื้อนี้ผักต้มกะทิ อันแรกผ่านไป หมึกกระจกแซ่บๆของเพิ่นนี่พี่น้องแต่ว่าเผ็ดเผ็ดจี๊ดจ๊าดแห้งสำหรับใครบ่กินเผ็ดก็อย่าไปใส่หลาย
น้ำพริกที่ไม่เผ็ดไหมคะ
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่ใช่น้ำพริกนะคะ โอ้ยเนาะ โอ้ย อืมหอมดมมึงนี่หอมหมึกเลยอะไปลองพี่น้องโอ้ยน้ำลายแตก อืมหมึกกระจกยูๆอ่ะ อืมอันนี้หอมหอมขึ้นมาอีกเพราะอันนี้มันแห้ง รสชาติก็ จะจะเบากว่าอันอันเมื่อกี้นิดนึงแต่ว่าแซ่บแซ่บขึ้นกัน อืมแซ่บอีก อืม อย่าผ่าดพี่น้องห้ามพลาดสำหรับสายใดที่แบบว่า มักน้ำพริก อืมอันนี้ก็แซ่บเพื่อน ปลาร้ากะปิ ของเขาจะเป็นแบบ ฝาล็อกแบบนี้ยากดีเลยพี่น้อง ว้าว ว้าว อืมเปิดอันไหนมากับหอมหมึกก็คือว่าหมึกปลาร้ากะปิ ไปลอง โอกาสตักหลายเลยว่าเจออันแรกไป อุ้ยหอมแม่พี่น้องเอ้ยมา อันปลาร้านี่มันจะมีความความเค็มเพิ่มมาหน่อยเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่าแซ่บรสชาติกะสิคล้ายๆกันบ่ต่างกันหลาย หมึกบัวปลาร้าไปลองแต่ว่าบ่เผ็ดซ้ำนี่บ่เผ็ดซ้ำ อันนี้บ่เผ็ดซ้ำ กะปิ อันนี้ก็อันนี้ก็แซ่บ อืมสุดยอด หมึกบองปลาร้า ว่าหันหมึกกับปลาร้าเอ้ยหมึกกับกะปิ อืม หมึกบองปลาร้าพี่น้องเคยเห็นแต่ปลาร้าบองเคยบ่เคยเห็นหมึกบองปลาร้า หมึกบองปลาร้า คล้ายๆกันกับหมึกกะปิอะ ส่วนมากรสชาติสิคล้ายๆกัน หอมสามรสเด้เป็นยังไงเนาะ มา พอครบทุกรสอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ไม่ต่างกัน แซ่บคือกัน แต่ว่าเผ็ด หมึกสามรส รสชาติจะไม่ต่างกันมาก อันไหนที่มีปลาร้าจะมีเค็มเค็มกับเปรี้ยว โนงขึ้นมาหน่อยนึง
จะชอบอันไหน
เขาชอบ ปลาร้าบอง กับหมึกกระจก
อืม
อร่อย
อันไหนเผ็ดที่สุด
อันแรกแซ่บทุกอันพี่น้องนี่สำหรับผู้ใดที่อยากลองน้ำพริกแต่ว่าอยากให้ลองแซ่บไปอีกดีพี่น้องสามารถไปกดเอาได้ในตะกร้าสีเหลืองตัวต่อแหวนเพชรเพชรหลายจุลินพันกันเลยเนี่ย